ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมนะอยู่กับผมนะครับ Iron คอร์สวันนี้เราก็มาอยู่นะครับกับเกม World Conqueror 4 นะวันแห่งชัยชนะนะครับตอนจบนะครับ ก็นะครับก็ทีแรกผมก็จะเล่นเป็นโซเวียตนี่แหละ แต่คิดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าผมเล่นเป็นโซเวียตเนี่ย บางคนอาจจะไม่คิดก็ได้นะครับแต่ผมคิดนะ ผมคิดว่า เราจะมองสงครามผ่านแต่ฝ่ายผู้ชนะไม่ได้ครับผมนะ เราต้องมองสงครามผ่านฝ่ายผู้แพ้ด้วยนะ ในวันแห่งชัยชนะของผู้ชนะนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นวันที่ โคตรจะเรียกได้ว่าเหี้ยนะครับสำหรับผู้แพ้นะ อย่างเยอรมันครับผมนะโอเคเพราะฉะนั้น นะครับก็อยากให้มองนะครับสงคราม ผ่านทั้งสองฝ่ายนะครับเหรียญมีสองด้านนะ ก็อยากให้มองผ่านทั้งสองฝ่ายไม่ได้อยากให้มองผ่านแค่ฝ่ายเดียว คือความจริงก็นะครับ คือความจริงเซฟปัญหานะ <laughs> ผมก็เลยต้องมาเล่นเยอรมันเนี่ยโอ้ทีแรกว่าจะเล่นโซเวียตนะครับในปี 1945 แต่ที่อีกทีอยากให้แบบ ทุกคนดูแบบมองสงครามผ่านสองฝ่ายไงบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมองสงครามผ่านฝ่ายผู้แพ้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะเป็นวันที่ดี เป็นวันที่น่ายินดีสำหรับผู้ชนะนะครับแต่ก็เป็นวันที่ ไม่ค่อยจะดีเลยสำหรับผู้แพ้นะครับ โอเคตอนนี้ญี่ปุ่นก็กำลังโดนถล่มอยู่นะ turn ที่3ครับ นะผมจะเล่นจนกว่าเบอร์ลินจะแตกนะครับ ตอนนี้ก็ปฏิบัติการ Battle of Bulge นะครับ เรียบร้อยสวิสแตกนะ ตีให้มันหนักๆหน่อยดูว่าถ้าเราแพ้สงครามจะทำยังไงเนี่ย นี่มอนกอมอรี่ ผมไปเล่นแบบตามฮิตเลอร์เลยนะ คือฮิตเลอร์นี่เขาจะสั่งโจมตีอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ป้องกันนะครับตีอย่างเดียว โอเค ข้าศึกอยู่ตรงนี้เข้าตีเข้าไป นี่โมเดลตีเข้าไปครับตีเข้าไป ยัดเข้าไป โจมตี มาลงมาข้างล่างแล้วก็ตีแม่งเลย โอเค ตรงนี้เราก็จะให้ตีอาร์เจนตินาเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ โอเคมา turn ต่อไปเลยดีกว่า turn ที่4โอ้ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะย่ำแย่นะ แบบว่าพวกตะวันตกนี่มันดูเหมือนว่ามันจะทลาย แนวป้องกันของเราแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการกับพวกอังกฤษก่อน ตอนนี้พวกเราสามารถล้อมนะครับพวกพันธมิตรนะที่เนเธอร์แลนด์ได้แล้วนะครับปฏิบัติการ Battle of Bulge สำเร็จครับผมนะ ตามประวัติศาสตร์แล้วนี่เราต้องแพ้กลับมายับเยินแล้วครับผมนะเสียทหารไป600,000นะครับ แลกกับทหารฝ่ายพันธมิตรแค่ 60,000 แค่ 70,000นะครับ ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของกองทัพเยอรมันนะครับ โอเค มาโจมตีเข้าไปครับ ก็อาจจะเห็น bug ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเล่น speed คูณ2นะ มันก็จะ bug ๆแบบนี้แหละ โอเคมาครับ turn ต่อไป เฮ้ย มันจะเอาเมืองคืนไป ฮิตเลอร์ก็ป้องกันไปกันแล้วกัน โอ้ ตอนนี้ชูคอมันฝ่าแนวเข้ามาได้แล้วอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวจัดให้เบิ่มเบิ่มเบิ่มเลยแม่ โอ้ย อันนี้ชื่อเมืองอะไรวะ ปลากัวเหรอ <laughs> รู้จักปลาทูเหี้ย โอเคครับ ปลากระป๋องก็ได้นะ <laughs> โอเค โอ้ ตอนนี้รถถังที่34กับ KV2 นี่เต็มแนวรบด้านตะวันออกหมดเลยนะ แนวรบด้านตะวันตกนี่ก็รถถังเพียบนะครับ โอ้โห ไม่น่าจะรอดนะครับจังหวะนี้ ถ้ารอดได้นี่ก็คือแบบ สุดยอดนะ สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราเข้าโจมตีเลยนะครับ นี่เอาวอร์ซอขึ้นมาครับ ผมจะเอาวอร์ซอขึ้นมานะ ผมไม่ป้องกันครับ ผมโจมตี เพราะมันคือคำสั่งของท่านผู้นำ มาโจมตีอัมสเตอร์ดัมครับ แล้วก็เรียบร้อย เนเธอร์แลนด์โดนเรายึดคืนได้แล้วครับ เข้าตีปารีสเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ขนาดผมมาเอาตอนแบบ ตอนตีหนึ่งนะเนี่ย โอ้โห ยังมีรถมาขี่เล่นกันอยู่แถวนี้ แหม พวกเด็กแว้นเนี่ยนะ โอเคนะครับ มาโจมตีสวีเดน โอ้ย อเมริกามันเอาทหารมายึดปรากบัวแล้วป่ะ เดี๋ยวผมให้โมเดลนะ ทำปฏิบัติการพิเศษ โอ้ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็กำลังโดนถล่มอย่างหนักเลยครับ ตอนนี้โอซาก้าก็ไปแล้ว ไทยก็โดนญี่ปุ่นยึดนะ โอเค turn ที่7ครับ มา โอ้โห ตอนนี้ <laughs> ทำไมพวกเรามันเหลือน้อยขนาดนี้ไหมไป โมเดลไปต่อ โอ้ เบอร์ลินโดนล้อมแบบสมบูรณ์เลยครับผมนะ สตาลินยิงอย่างแรง ฮิตเลอร์ไปหาสตาลินหน่อย โอ้โห damage ห่างกัน4เท่าเยอะๆเฮ้ย สร้างฐานหน่วย SS กันไว้หน่อย นะ เราจะต้องป้องกันเมืองอัมสเตอร์ดัมให้ได้นะครับ ถ้าแพ้สงครามเราก็ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เราจะอยู่ยังไงอ่ะ โอ้โห นี่อย่างสงครามโลกครั้งที่1กูยังจ่ายให้หมดเลย สงครามโลกครั้งที่2มึงจะให้กูจ่ายอีกแล้ว ไอ้บางทีไอ้พวกพันธมิตรมันก็เหี้ยเหมือนกันนะ ที่ทำกับเยอรมันในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่1เนี่ย ผมว่าถ้าพันธมิตรมันไม่เหี้ยนะ บางทีมันก็ไม่มีสงครามโลกครั้งที่2ซะด้วยซ้ำนะครับ อ้าว ชิบหาย <laughs> คิวบายกมือขึ้นบวกอเมริกาเฉย อเมริกาแพ้คิวบาเหรอวะ เอาอิตาลีแตกครับ มา turn ที่8ครับ มาป้องกันเบอร์ลินก็แล้วกันนะครับ เราจะป้องกันเบอร์ลินให้ถึงที่สุดนะ โอ้โห ตอนนี้เมืองข้างล่างของเรานี่ไปหมดแล้ว จะโจมตีฝรั่งเศสนะครับ มาเราจะไปโจมตีมอสโกนะโมเดล โอเคโอ้โหตรงเมืองนี้นี่เหมือนว่าข้าศึกจะโจมตีไม่เข้านะครับ เดี๋ยวพี่จะใช้ปฏิบัติการครับเข้าตีวอชิงตันเลย ไปครับเพิ่มต่อมาเลย ตอนนี้ก็นะครับข้าศึกนี่ก็ล้อมเราอยู่เต็มไปหมดเลยนะ ดูเหมือนว่าโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยเริ่มริบหรี่ลงทุกทีทุกทีแล้ว พวกมันมีเยอะมากเลยอ่ะดูดิ แดงเพื่อเลย ตรงสวีเดนก็ตีไปแล้วกัน นะครับ โอ้โหตอนนี้พวกอังกฤษมันส่งทหารมาแล้วว่ะโอ้ยเกินไป ส่งทหารขนาดนี้นี่มันเกินไปแล้ว โอ้โหนี่มัน1 ต่อ 100ชัดเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้ยเบอร์ลินจะแตกนะเว้ย ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ โอ้โห ไปครับแต่ปฏิบัติการของเราสำเร็จนะครับตีมอสโกแล้ว แค่นั้นก็สะใจละ ตีไปครั้งนี้นี่บางทีสตาลินอาจตายก็ได้ใครไม่รู้ โอ้ ไป ถึงต่อไปเลยครับ ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะจบแล้วนะโอเคมาเรียบร้อยครับโลโซสกี้นะ ได้ยึดเบอร์ลินที่เรียบร้อยก็จบครับจบแล้วครับ ก็พวกเราแพ้สงครามแล้วครับผม นะครับเราแพ้สงครามแล้วนะก็เป็นวัน ชัยชนะเป็นวันแห่งชัยชนะนะครับของผู้ชนะ เป็นวันที่น่ายินดีแต่ก็เป็นวันที่ไม่ค่อยดีครับสำหรับผู้แพ้ นะครับผมอยากให้มองสงครามผ่านทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ